หลังจากที่น้ำชา ชีรณัฐได้ประกาศว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า และพ้นจากการกักตัวมาสักระยะ ล่าสุดเธอได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากอาการลองโควิดจนต้องเข้าโรงพยาบาล โดยเธอได้โพสต์ภาพขณะนอนรักษาตัวและผลตรวจ เอ ที เค สองขีดอีกนับสิบ พร้อมเขียนข้อความระบุว่าติดโควิดพ้นกักตัวมาได้ครบกำหนดสักพัก แต่ยังขึ้นสองขีดจนถึงทุกวันนี้ คุณหมอบอกว่าเป็นเชื้อตายไม่สามารถแพร่ได้แล้วบางคนจะขึ้นสองขีดเป็นเวลาถึงเก้าสิบวันก็เป็นได้ เชื่อว่าร่างกายตัวเองแข็งแรงมาตลอด โควิดทำอะไรเราไม่ได้เพราะรอดมาทุกซีซั่น อยู่กับคนที่เป็นก็ไม่ติด เป็นทั้งห้องเรารอดคนเดียวก็ผ่านมาได้ แต่รอบนี้บอกเลยว่าติดง่ายจริงๆ เมื่อคืนเข้านอนห้าทุ่ม ปกติเป็นคนนอนง่ายมาก อยู่ๆใจสั่น มีอาการอื่นๆ นอนไม่หลับ เลยไปโรงพยาบาล เอ็กซเรย์ปอดยังปลอดภัยดี แต่จนถึงตอนนี้ยังงงอยู่ว่าเมื่อคืนคืออะไรนึกว่าหัวใจจะวาย ทั้งหมดทั้งมวลคาดว่าคืออาการลองโควิด ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรต่อเลยน่ากลัวมาก ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วย